สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับ ตอนนี้ห้าโมงเย็นครับ พามาดูทุ่งไร่ทุ่งนาหน่อยครับ จะออกไปดูข้าวนะครับ ที่ใส่ปุ๋ยไว้ตั้งแต่ วันอังคารเออ ตอนนี้วันศุกร์นะครับ วันนี้ ไป ข้าวสวยอยู่นะครับแถวนี้ทีแรก คิดว่าน่าจะไม่ได้เกี่ยวแล้วครับ พอน้ำมาใส่ปุ๋ยก็เออ พอได้อยู่นะครับ ว่าแต่รถเกี่ยวสิเป็นมันแหละพี่น้องเอ้ย คันวิบากยังอยู่ก็สิมันกว่านี้อยู่ ตอนนี้ขับรถพ่วงนะครับ พ่วงข้างนะครับไม่ใช่พ่วงบรรทุกสิบแปดล้อนะ โอ้ย เห็นเขาจังซี่กะ เป็นตาออกมาหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย ช่วงเดือนสองเดือนที่แล้วบ่มีไผอยากออกมาหน้าเด้ เขามันขี้ไล่เนาะ ข้าวมันไม่สวยนะครับไม่มีใครอยากมาดูครับแต่ตอนนี้นี่ โอ้โห โอ้ตกข้างซะหน่อยพอกู เนี่ยตรงนี้นะครับทีแรกนี่โอ้โหข้าวแดงหมดเลยครับ ข้าวต้นเท่าเข็มนี่ครับ ตอนนี้นี่โอ้โหอย่างสวยครับ อือหือ นี่นาผืนนี้นะครับ ทีแรก โอ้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 ติดลมติดลม ทีแรกคิดว่าจะไม่ได้เลยนะครับของลุงแก เพราะว่านาแกเป็น นาดินทรายนะครับ ข้าวแดง ตาย มันใกล้จะตายแล้วแหละพอดีน้ำมามันถูกช่วงพอดีนะครับ อ๋อ เออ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  อืม โอ้ยามได้จะเทคอนกรีตทางมาหน้าแน่นอนนี่เนาะ นี่นี่คือ นี่คือทางรถขนข้าวผมนะครับโอ้ยปีนี้เละกว่าปีที่แล้วอีก ข้าวนาผืนนี้สวยมากเลยครับ แกเอาฝุ่น เอาฝุ่นเอาปุ๋ยคอกมาลงทุกปีนะครับ นี่ นี่คือที่นาเราเองครับ ก็เริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มจะเขียวขึ้นแล้วแต่ว่า ก็มีหญ้าหน่อยนะ ห่วยขวนนี่ยังวะ โอ้ รถควนออกครับ นี่นะครับ มาดูหน้างานเกี่ยวครับ งานคนอื่นครับไม่ใช่งานตัวเอง <laughs> สวยครับจะพาไปดูข้างหลังนะครับข้างหลังที่แรกมันเป็นเข็มเลยนะมันเหลืองหมดเลยมัน เกือบจะตายทิ้งหมดแล้ว นาสี่ไร่เกือบจะได้แค่สองไร่นะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยว่ามันขึ้นหรือเปล่านะครับ ดูตรงนี้นะครับที่แรกมันเหลืองมากเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มเขียว นกอะไรวะ โอ้โหหญ้า หญ้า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  ใบกำลังสั้นขึ้นพี่น้องเลย ก็ใส่เยอะอยู่นะแต่ทำไมมันขึ้นช้าจัง พฤหัสเอ้ย อังคารพุธพฤหัสศุกร์ สามวันเอง เอ้า ใครมาถางป่าตรงนี้วะ แต่ก่อนมันรกนะครับ เดินเข้าไม่ได้นะครับ นี่มีรอยฟัน โยลูกโย อย่าดื้ออย่าดื้อ อืม นี่ครับ เฮ้ย ใจเย็นอืม เอา มันก็เริ่มเขียวแล้วนะ แต่ไอตัวตายแล้วก็มีนะครับ ใบแดงๆแห้งๆนี่ คือต้นที่ตายนะครับ เพราะว่าเขตพื้นที่แถวนี้มันเป็นดินทรายนะครับ เขาใส่ปุ๋ยอะไรวะ ทำไมข้าวเขาสวยจัง ทำไมข้าวเราเป็นอย่างนี้ล่ะ ตรงนี้มันไม่มีน้ำนะครับ แต่ก็เริ่มเขียวแล้วครับ เป็นสีเขียวให้ได้ สบายใจขึ้นมาหน่อย หรือว่าหญ้ามันเขียว มันเขียวข้าวหรือเขียวหญ้านี่ ต้นมันเล็กนิดเดียวครับ นี่มันจะออกรวงให้ผมหรือเปล่านี่ดูต้นข้าวครับ น่าจะประมาณคืบกว่าๆคืบกว่าๆนี่แหละ โอ้ย อะไรสำเร็จก็สำนันตัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังไดแต่น้ำมันมีแถวนี้มันมีอยู่ มันไม่มีแค่นิดเดียว คือนานไม่ค่อยเสมอครับ มันก็เลย แล้วมันแล้งนานด้วย ดูของเขา อือหือ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ ข้าวสวยอย่างเงี้ย กับนานุ่น ฝั่งตะวันออกนาผมนะ สวยอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็จะบอก เฮ้ย ไปเรียนอะไรมาหรือเปล่าวะ เอ๊ะ ผมอยากรู้จัง ใครมาทำความสะอาดที่ของผมนี่ อืม ที่มันเห็นเหลืองๆแดงๆอ่ะ มันเป็นดอกหญ้าด้วยนะครับ น้ำก็เต็มเต็มสระแล้วนะเต็มบ่อเต็มสระแล้วนะครับ หักมาถึงนี่เลยวะ ใครใจดีขนาดนั้นวะ ทำความสะอาดรอบนาให้เราด้วย มันก็แห้งมากเนาะมันจะตายทิ้งหมดแล้วนี่ แต่ว่ายอดยอดเขียวมันเริ่มมันเริ่มขึ้นแล้ว ผมว่าน่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งน่าจะเขียว น่าจะเขียวกว่านี้ นี่มันแค่สามสี่วันเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวพาไปดู ข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านเป็นข้าวกขกขสิบห้านะครับตัวนี้เป็น มะลิร้อยห้านะครับ ไปกลับบ้านกันนะครับ อีกที่หนึ่ง ก็ มันไม่มีน้ำ ตรงนั้นน่าจะ น่าจะแบบห้าสิบห้าสิบเลย ได้ไม่ได้เท่ากันถ้า ถ้าไม่มีพายุเข้าถ้ามีฝนแค่นี้ก็คงจะ ตรงนั้นก็ จบนะครับ ไปไปดูแถวบ้านครับ ไปดูนาติดบ้านว่า มันต่างกันกับตรงนี้ไหมนะครับ ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ มาดูข้าวหลังบ้านครับข้างบ้าน เนี่ยกขสิบห้านะครับสวยกว่าที่นู่นอยู่นะครับ แต่ที่แรกก็ไม่สวยเหมือนกันครับเหลืองเอาเนาะนะครับ ยังไม่ได้ทำเลยครับยังไม่มีเวลานะครับ ไอ้คันนี้ลูกปืนล้อน้ำไม่หมุนครับ น่าจะแตกครับ กับส่งปั๊มโซล่าไปทำนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เป็นคันที่ ซื้อมาใหม่ เก่าเขาแล้วครับ เอามาติดตั้งอุ้มเอง ที่ ลง เมื่อปีที่แล้วได้ลงคลิปหรือเปล่าไม่รู้นะครับจำไม่ได้น่าจะลงอยู่หรอก คันนี้ก็เหลือแต่ทำสีครับแล้วก็คล้องสายพานนะครับ ทำสีของสายพานแล้วก็ใส่ใบให้เต็มนะครับ รอฝนหมดก่อนครับ ถึงจะได้เอาออกมาทำสีนะครับ เน้นเน่ายังวะ ทั้งหญ้าทั้งอะไรรกไปหมดเลยครับ อ่ะก็สวยพอได้เกี่ยวอยู่ครับ พอได้ทำงานอยู่ปีนี้นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ ก็ ส่วนเจ้ารถน่าจะประมาณวัน อาทิตย์วันจันทร์นี่แหละ น่าจะถึงได้เลิก ทำรถแล้วนะ เพราะว่า พนักงานเขาก็ น่าจะ ใส่ปุ๋ยข้าวเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็จะได้เรียกพนักงานมาทำรถนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ